เราออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ มาเก็บบรรยากาศ ม่อนแจ่มครับ ด้านหลังเป็นเชียงใหม่นะครับ ตรงไปก็จะไปอำเภอแม่ริมนะครับ ทลหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ตรงไป ก็จะมาอัปเดตนะครับ ชมบรรยากาศ ม่อนแจ่ม เพราะว่าอยู่ไม่ไกลตัวจังหวัดเชียงใหม่ ก็ใช้ระยะการเดินทางประมาณสักสี่สิบ นาทีครับ ไม่ถึงชั่วโมง ไม่เกินชั่วโมงประมาณนี้ครับ แล้วขวามือเป็น อัปปาก้า มาริโอครับ สวนแกะ สวนแกะขวามือ เป็นสวนแกะค่าบริการน่าจะหนึ่งร้อยบาทนะครับ จุดแวะ ตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปครับ แต่ผมตรงไปเพราะว่ามีเซเว่นอยู่ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไปม่อนแจ่ม เดี๋ยวผมแวะเซเว่นนะครับ แป๊บหนึ่ง ถ้าใครจะตุนเสบียงก็สามารถซื้อแถวนี้ได้ครับ ที่จะขึ้นไป ม่อนแจ่มนะ อาหารเครื่องดื่ม คาปูชิโน่ คาปูชิโน่เย็นครับ เดี๋ยวรอจ่ายตังค์ใช่ไหมฮะ รอ ทางเข้าม่อนแจ่มนะครับวันนี้ ก็จะผ่านจุดนี้ครับ เป็นโป่งแยงซิปไลน์ สายมือเนี่ยครับ ก็จะ เป็น โหนสลิงเล่น adventure นะครับ เมื่อกี้มัน ชะงักไปนิดหนึ่งเพราะว่ามีรถมอไซค์ครับ มาถึงทางเข้าม่อนแจ่ม นู่นลานจอดรถ ทางเดินขึ้นนะทางเดินเท้าใครไม่เดินก็มีมอไซค์รับจ้าง ราชภัฏเหรอเชียงใหม่อ๋อครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ นี่ยอดดอยแล้วนะครับนี่ ยอดดอยเมื่อก่อนตรงนี้มี ร้านค้าเยอะแยะ ปีนี้ไม่มี เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ กำลังคิดดูว่าจะเดินไปดูอะไรตรงไหน เดี๋ยวลองไปดู ด้านไหนเนี่ย ดอยม่อนแจ่ม น่าจะเป็นสกายวอล์ก ดื่มกาแฟดีกว่าสกายวอล์กทางเดินนู่น วิวดีเนาะร้านอันนี้ร้านอะไรสกายวอล์กม่อนแจ่ม ก็มีเครื่องดื่มเนาะ วิวโล่งดีครับฝั่งนู้น นี่อะโวคาโดใครไม่เคยเห็นต้นอะโวคาโดเนี่ย นี่สกายวอล์ก จุดนี้เขาทำทางเดินไป นู่นมีแกะอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่รู้ดอกดอกอะไรแต่ก็สวยอยู่ ตรงนี้หนึ่งไร่ ด้านล่างเป็นสตรอเบอรี่นะ นี่สกายวอล์กที่ดูแกะ แกะอยู่ข้างล่างดูนะ มันเป็นสตรอเบอรี่ นี่ทางเข้านะครับยอดดอยม่อนแจ่มอันนี้เป็นไร่ดอกเหมย ทุกปีตอนนี้สี่สิบบาทผู้ใหญ่นะครับเด็กสิบ เข้าเข้าฟรีได้ไหมเล่นเล่นเท่าไหร่ครับน้อง
สี่สิบค่ะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะเกินไหมถ้าเกินบอกพี่แต่ถ้าขาดไม่เป็นไรโอเคนะโอเคขอบคุณครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะไม่เกินค่ะพอดีค่ะ
ไอ้น้องมัน ไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
ได้ค่ะอันนี้คือเดินบันไดไปได้เลยค่ะถ้าสมมติว่าอยากเข้าร้านก็เข้าได้แต่ถ้าไม่อยากเข้าร้านก็ลงมีบันไดลงนะ
เป็นสกายบอร์ด อ๋อร้านนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านนู้นก็สามารถไปได้แต่ว่าอันนี้ก็เข้าไปรอบสวนเดินขึ้นบันไดนี้ได้เลย
อ๋อแล้ว ดอกไฮเดรนเยียตรงนั้นก็ใช่ของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อสวยดีเนาะ
ใช่
ดอกใหญ่นะ
ดอกใหญ่
อ๋อโอ้ทุ่มเทเนาะ
ใช่ค่ะปู่กับย่าทุ่มเท
เออโอเคครับสวยสวยสวย อันนี้ทางขึ้นครับทางขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเนี่ย นี่ดอก เดี๋ยวเดิน จริงๆอาจจะ สำหรับผู้ชายมันอาจจะไม่อะไรเท่าไหร่นะแต่อยากถ่ายให้ อ่า เพื่อนๆดูนะบรรยากาศโอ้แต่สวน เข้ามาด้านในเขาก็สวยนะสวยกว่าปีก่อนนะครับ นี่ ก็ทำได้ดีกว่าปีก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินเดินด้านบนก่อนนะครับ ตรงนู้นเป็นสกายวอล์กเนอะ ทุ่มทุนสร้าง มา พามาดูดอกไม้ปีสองพันยี่สิบสี่ม่อนแจ่ม สวยๆเลยนี่ ทำได้ดีกว่าปีก่อนเยอะเลยครับ สวยเลย เดี๋ยวจะเดินไปนู่นไกลๆเลยนะครับเป็นพื้นที่เขาหมด เดินให้ทั่วเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้เขียวๆ คุ้มนะครับค่าเข้าแค่สี่สิบบาทเนี่ยสวยเลย นู่น ไฮเดเยียไฮเดเยีย อุ๊ย ดอกใหญ่นะครับอันนี้ ที่ม่อนแจ่มนะครับนี่ นี่ ไม้นะครับ ปีใหม่ช่วงธันวาน่าจะสวยเนอะ เนี่ยสักหนึ่งเดือนนะครับ ลงใหม่ เนี่ยม่อนแจ่ม บรรยากาศสอง พันยี่สิบสี่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีสกายวอล์กนะครับ คือผมก็นั่งเกือบทุกร้านนะ ร้านละนิดละหน่อยนะมันหลายร้านเนาะ อย่างกาแฟหรือสวนค่าสวนบำรุงสวนเขา ก็ ก็เข้าเกือบทุกร้านนะ เดินสกายวอล์ก นู่นจุดชมวิวเขา โอ้เขาลงทุนมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ฝั่งนู้นอะไรนะ เอ๊ดอยม่อนอิงอิงอิงดอยอิงดาวอยู่นู่น พวกตะวันพวกอะไรอยู่ฝั่งขวาแล้วนะครับสวยๆ มันจะเป็นอีกโซนหนึ่งถ้าม่อนเหนือจะอยู่นู่น เดินเอาบรรยากาศ ไร่ดอกลมหนาว ไร่ดอกลมหนาว ไปให้หมดเลยไหนก็เข้ามาแล้วปกติไม่ค่อยได้เข้ามานะ มันเป็นดอกไม้เนอะ เนี่ยถนนข้างล่างเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง สัญญาณพวกสัญญาณ ม่อน อิงดอยอยู่นู่น วิวดอยงามพวกภูฟินไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ ม่อนเหนือก็ตรงไปนู่นนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นว่ายาผมจำชื่อไม่ได้ตรงนั้น เออ เดี๋ยวจะวนไปอยู่ครับโซนนู้นจำชื่อไม่ได้มันเยอะ ด้านวิวด้านบนนี่สวยเนาะ วิว เขาทำได้ได้ดีอยู่ อ่ะดีกว่าปีก่อนนะ อ่ะเนี่ยซุ้มดอกไม้อีกซุ้มหนึ่ง อันนี้เป็นดอกไม้เทียมนะครับ นี่ <laughs> ให้ดูก็สวยเนาะ ประดับประดา ครับคนมาเดินสกายวอล์ก ขึ้นไปด้านบนครับจุดชมวิวจุดสูงสุด
เดี๋ยวค่อยขอบเดี๋ยวค่อยขอบเดี๋ยวค่อยขอบ
ไอ้บัสตะกี้ยังสวย
ด้านบน โอเคไหม อุย
เป็นคนเป็นคนอยู่หน้ากล้องไม่ได้อยู่ข้างกล้องอยู่ อุ้ยอุ๊บพระคุณพี่กุลจะล่วง
จะดูยังไงล่ะ
ติดยัง ติดยัง
ไอ้เติ้ลถ่าย
แล้วยังไม่ได้ลงไปเลยนะ
สิบร้อยรูป
ได้ยังจะออกแล้ว
จองแล้ว
ไม่จะออก
แต่กูชอบรูปนี้สุดแหละ
เฮ้ยฉันอยากถ่าย
ไปเดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยเรานั่งถ่าย
กิ่งคนเดียวคนเดียว เห็นไอ้เติ้ลปะ
ไม่เห็น
ฉันต้องถืออันเนี้ย
มุมด้านบนพอมองลงไปข้างล่างนี่สวยนะครับ
ถ่ายยังไงแม่ไม่
มันเห็นอะมัน
เดี๋ยวจะมุมนี้เออจริงลองพี่บอกนั่งแบบนี้ เดี๋ยวต้อง
แต่กูอยากได้ feel เมื่อกี้แต่กูจะลงไปแล้วมึงถ่ายให้กู สวยมากไอ้เหี้ย
ฟิวไหนวะ
ฟิวที่มัน
เหมือนอยู่เกาหลี
ใส่อะ
ผมสะบัดสะบัดแบบ